เจ๊จะซื้อเห็ด
เอาดอกเล็กหรือดอกใหญ่
ท่านผู้ชมเจ๊จะซื้อเห็ดค่ะ
ซื้อเห็ดอีกแล้วสวยๆนะ
ในดอกสวยๆในโชว์ดอกสวยๆสิ
ดอกดอกใหญ่มันจะหนัก
ดอกใหญ่ๆดอกอวบๆเห็นไหม นี่เห็ดค่ะท่านผู้ชม กิโลละเท่าไหร่เส้นหนึ่งเซนเหรอ
เอาไปใส่ต้มยำ หนึ่งยูโร
ไม่ต้องเอาเยอะหรอกเจ๊พอได้กิน
ดอก อืม
มีแต่ดอกสวยๆเลยอ่ะ
แต่มันต้มยำมันอร่อยอยู่นะ
อร่อยต้มยำเนาะต้มยำเผ็ดๆแซ่บ
เออ เอาไป
มันนางงามมาสวรรค์แล้วจัง
ดอกอ่อนๆนะเนี่ยไม่แก่
อ่ะพอแล้วล่ะ
น้ำหนักมันจะเยอะก้านมัน
อ่ะพอพอ เขาเริ่มเก็บร้านแล้วน่ะ
มีตัวเอง
ว่านะพี่น้อง
แม่นเลยเป๊ะเลยนะสอง
สองเหรียญค่ะท่านผู้ชม
พอดี
ก็ไม่แพงเนาะเจ้
คือก็พอได้อยู่
วิม only only two euro
เอาไหม
ไม่เอาพอแล้ว สองเหรียญค่ะนางงามซื้อ นั้นได้คนลากกระเป๋าอย่างดีเลยวันนี้ ได้คนลากกระเป๋าอย่างดีเลย
นี่ไงที่เรามา
ฉันว่าร้านอยู่ตรงนั้นน่ะ ตรงนู้นน่ะอยู่ใกล้ๆตรงที่เขาขาย โอ้ยบรรยากาศดีมากเลยทุกคนผู้หญิงก็สวยผู้ชายก็หล่อ
อันนี้เขาขายเครื่องดื่มไม่มีของ
น่าจะมีร้านขายส้มตำนะเจ๊เนาะ
เนาะ
<laughs>
ถ้าหนูไม่เปิดอ่ะพี่เดินมาตามให้
อุ้ยนี่ไง นี่ไง oyster เนี่ยนางงามจะกินหรือเปล่า
บอกมีหอยอย่างเดียว ไม่เหมือนวันนั้นที่เรามานั่ง
เดี๋ยวเจ๊ไปดูซิราคาเท่าไหร่
โอ้มันไม่เหมือนวันนั้นที่เรา
สอง fifty สองสองบาทห้าสิบ two fifty per stick
ไปข้างในนู้นไหมมีโต๊ะไหม
ไหน อ๋อนี่ไงร้านที่เรา ร้านที่เราอันนั้นน่ะทุกคน อืมดูงามดีงาม
ใช่ใช่นี่ไง
นี่ไงโหเดินผ่านมา
ตั้งนาน
for you มาก
รอ แต่มันไม่มีโต๊ะอ่ะ ฝั่งโน้นล่ะ
ไปเดินดูดิ นี่ไง we come here last time
เอาเหมือนเดิมเอาหอยไอ้นี่
ใช่ไหมฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาตัวนั่งแล้วค่อยมาสั่งเขา
ได้ได้เอาหอยแล้วก็เอาปลาทอด ทางนี้ร้านขายข้าวผัดข้างในมันก็มีอยู่
นี่ไงข้าวผัดเจ้
เออพี่เอาร้านเนี้ย มันมีโต๊ะนั่งอยู่ที่ร้านข้าวผัด เราสั่งโน้นแล้วไปนั่งที่ร้านข้าวผัดไหม
ได้ไหม
Ja, forty-six.
พี่น้องนางงามจะมาซื้อคุณพี่จะมาซื้อกิโลละสี่สี่สิบหกร้อยหกสิบบาท
อือฮะ
บักหอยสังเนาะเขา
บอกหอยหอยอะไร
คาราคาราคอนอะไร
คอลกลน
คนขายก็ขายแบบไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยนะท่านผู้ชม
เนาะ คนขายก็มือระวิน เอาหัวปลาได้อยากได้หัวปลา
เนี่ย ฉันซื้อหัวปลาไปใส่ต้มพริกฉันแล้ว
เนี่ยได้เห็ดนางรมไปเนี่ยไปใส่ต้มยำ
เนี่ย หอย
ทอดราดพริกอร่อยลูก
ส่วนมากเขาซื้อปลาทุกคนนะ
เออ
ปลาตัวใหญ่ๆเขาซื้อไปตับเขาซื้อกุ้งด้วยซื้อปูด้วยเนี่ยเนี่ยปู
ก็ไปทอด กล้ามปูก็ไปผัด
ก้ามปูตัวใหญ่ๆเลย
พวกฝรั่งเขาก็ไปทำซุปทำอะไร อร่อยพี่เคยไปผัดน้ำมัน
คนขายก็ล้อหล่อ
เอาไปผัดผงกะหรี่อร่อยมากเนื้อแน่นแน่น
ใช่ไหม
อืมโรกโก And uh, you have the I found one the copper fish the the cop
The cop the cop and the fish the, the fish cop
fish cop yeah
have have you learned fish cop
Have any name
ในโนไม่มีนะคะ หนึ่งกิโลนะคะ
That's good that's good.